ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็เจริญพรนะครับท่านผู้ชม คลิปวิดีโอผ่านทาง Facebook นะครับวันนี้อาตมาภาพพระมหาทศพรสุมุทุโกวันนี้ก็จะได้มาแนะนำนะครับสามเณรสัมภาษณ์สามเณรที่ได้เข้ามาศึกษาอยู่ในโรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยในวัดชูจิตธรรมารามนะครับก็สวัสดีครับน้องเณร น้องเณรชื่อว่าอะไรครับลองแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้รู้จัก
สามเณรณัฐพัฒน์ดีไร่ครับ
สามเณรอะไรนะครับ
ณัฐพัฒน์ดีไร่ครับ
ณัฐพัฒน์ดีไล่นะครับชื่อเล่นชื่อว่า
น้องบอมครับ
สามเณรบอมนะครับลองพูดเสียงดังๆหน่อยครับยังไม่ได้ยินน้องเณรบอมนี้ตอนนี้อายุ
13ครับ
13มาจากไหนครับผม
จังหวัดนครราชสีมา
มาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเมืองย่าโมเนาะ สามเณรใครแนะนำมาครับให้มาเรียนที่นี่
ตอนนั้นไปบวชภาคฤดูร้อนแล้วแม่อยากให้บวชเรียน หลวงปู่แกเลยแนะนำมาทางนี้ครับ
ครับก็คือน้องเณรไปบวชภาคฤดูร้อนนะครับแล้วก็โยมแม่ก็อยากให้บวชเรียนก็มีหลวงปู่แนะนำให้มาเรียนที่นี่นะครับสามเณรมีความตั้งใจที่จะศึกษาไปถึงระดับไหนครับ เพราะว่าที่วัดเรานะครับมีทั้ง ระดับมัธยมไปจนถึงระดับปริญญานะครับปริญญาตรีโทที่มหามกุฏต่อได้เลยน้องเณรมีความ ฝันที่จะเรียนไปถึงไหนครับ
แม่อยากให้จบม.3 เรียนต้นครับ
อ๋ออยากให้จบม.3 ก่อนนะครับเอาไว้ม.3 ก่อนเนาะพอจบม.3 แล้วเราค่อยคิดต่อไปอีกนะครับ สามเณรมีคติประจำใจอะไรครับที่ ไว้เตือนใจตัวเอง
สอบตกเป็นเรื่องธรรมดาสอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมดา
<laughs> สอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมดาตกนักธรรมหรือเปล่าครับปีนี้
ตกครับ
ตกนะ <laughs> ก็เป็นคติประจำใจไว้เตือนตัวเองนะปีหน้าก็ต้องสู้ๆนะครับเพราะว่าถือว่าความรู้เราบางทีก็อาจจะยังไม่เพียงพอก็อาจจะมีสอบตกบ้างนะครับก็ปีหน้าก็สอบใหม่ได้นะครับก็ตั้งใจสามเณรตั้งแต่มาอยู่ในสถานที่ในสถาบันแห่งนี้นะครับ สามเณรได้อะไรบ้างครับแตกต่างจากการอยู่ข้างนอกยังไงลองเล่าให้ฟังครับ
ได้ความรู้ครับ ความรู้และความสามัคคีครับ
ความรู้ความสามัคคีได้อะไรอีกไหมครับ
ได้การมีมาร้ยาทความมีมารยาท
ได มารยาท
ครับ
ครับได้ฝึกอะไรบ้างที่ฝึกความอดทนเราไหมมีอะไรฝึกเราไหม
มีครับ
เช่น
บอกไม่ถูก
<laughs> บอกไม่ถูก <laughs> เป็นยังไงครับลองเล่ากิจวัตรให้ฟังสิ ที่สามเณรต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ก็ ตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาดที่ของตัวเองครับ
อ๋อ ทำความสะอาดที่
ครับ ทำที่ ที่เลี้ยงให้ทำครับที่กำหนดให้ทำครับ
การทำความสะอาดนี้มันทำให้เราได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ความอดทนความมีมารยาท
ครับได้ความอดทน
และ รู้จักรักษาที่ของตัวเองให้สะอาด
รู้จักรักษาที่ของตัวเองให้สะอาดนะครับ สามเณร ลอง บอกกับข้างนอกสำหรับผู้คนที่อยากจะเอาลูกหลานมาบวชเรียนหรือที่ มีลูกหลานจะแนะนำให้ ท่าน นำพาลูกหลานเข้ามาบวชเรียนยังไง เรามีอะไรดีลองบอกสิว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรดี
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง มีอะไรดีอ่ะดีทุกอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับอะไรดีไหนลองยกตัวอย่างเช่น
มีทุนการศึกษาให้เรียน
มีทุนการศึกษาให้
ครับ แล้วก็ มีครูสอนที่ดีทุกคน
มีครูสอนที่ดีมีพี่เลี้ยงดูแลดีไหมครับ
ดีครับ
ดีนะครับ <laughs> มีอะไรอีกไหมครับที่เราอยากจะบอก
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วครับก็อันนี้คือน้องเน
สวัสดีครับ
นบอม ครับมาจากโคราชนะครับจะเห็นว่าที่วัดเรานี่มาจากทุกภาคนะครับ มีแทบทุกภาคนะครับอันนี้ก็มาจากโคราชครับก็ขอจบการสัมภาษณ์สามเณรไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ